สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับพี่เม่น
โตว่า
ถึงไหนแล้วพี่
ถนนเอกทักษิณนะครับช่วงใกล้ๆม.รังสิตใกล้จะออกวิภาวดีแล้วจ้ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรอข้างหน้านะพี่
อืมได้ได้ ครับ
ฮัลโหลครับพี่เม่น
โตว่า
ถึงไหนแล้วพี่
ถนนเอกทักษิณนะครับช่วงใกล้ๆม.รังสิตใกล้จะออกวิภาวดีแล้วจ้ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรอข้างหน้านะพี่
เดี๋ยวถ้าไม่สะดวกอ่ะอีกคนเข้าไปข้างในไหมเผื่อโตมีของอะไรเยอะแยะ
ไม่เยอะพี่ไม่เยอะผมเตรียมมาออกมารอไปข้างนอกแล้วครับ
โอเคโอเคโทษทีนะ
จ้ะจ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
เออ
โอเคโอเคพี่เจอกันครับ
เจอกันจ้ะ
ทริปนี้เป็นการรวมตัวกันระหว่างผม และพี่ร่วมงานอีก2คน คือพี่เม่นและพี่โน้ต สถานที่ที่เราจะไปกันคือ ลานกางเต็นท์กระต่ายเมาท์เทนวิวแถวด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ด้วยเพียงเหตุผลแค่ว่าอยากมาตั้งแคมป์ปิ้งย่างหาที่นอนนอกบ้านเปลี่ยนบรรยากาศแค่นั้นเอง และอีกอย่าง พี่เม่นเคยไปลานนี้มาแล้วเพราะความประทับใจนี้เองพี่เม่นเลยอยากให้ไปลองสักครั้ง ผมและพี่โน้ตก็ตัดสินใจมาร่วมทริปนี้ด้วยกันทันที แบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับ
รักเก่าๆ
ด้วยระยะทางเกือบ3ชั่วโมงเราก็คุยกันมาตลอดทาง
ป้องกันตัวจากกระป๋องนึงแล้วก็ขับแม่งค่ำไหนนอนนั่นน่ะ
คุยกันไปเรื่อยเปื่อยต่างๆนานา จนผมมาสะดุดกับคำตอบ
คือตอนนั้นยังไม่มีโควิดเลยใช่ไหม
ของคำถามที่เราตั้งขึ้นมาว่า
ก็คิดว่าช่วงที่เราลา12วันอ่ะ
ความฝันในวัยเด็กโตขึ้นมาอยากทำอาชีพอะไร ส่วนตัวผมทางบ้านอยากให้เป็นข้าราชการอะไรก็ได้ พี่โน้ต
ที่
อยากเพาะพันธุ์พืช
ซึ่งราชบุรีเนี่ย
ส่วนพี่เม่นอยากเป็นคนขับ10ล้อ เรามาฟังความสมเหตุสมผลของพี่เม่นกันหน่อยแล้วกันว่าทำไม
เพราะว่าแบบ นั่งรถเดินทางไกลไปกับพ่ออ่ะเราเป็นประเภทลูกติดพ่อแล้วก็เจอแบบโอ้โหรถ10 ล้อ18 ล้อคันมันใหญ่อ่ะ
อ่า
แล้วแบบ วิ่งเป็นเจ้าพ่อทางหลวงเลยนะใครขับนำแม่งต้องหลบให้แม่งอ่ะเท่ไง
แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ ลานกางเต็นท์กระต่ายเมาท์เทนวิว กับระยะทางเกือบ3ชั่วโมงกว่า เพียงเพราะอยากมาหาที่นอนใหม่ๆ พอได้มาเห็นวิวแบบนี้ที่อยู่ข้างหน้า ก็คุ้มแล้วครับ เรา3คน ก็พยายามเดินหาทำเลดีๆสำหรับการตั้งแคมป์ในคืนนี้ พอได้ที่ เราก็จัดแจงเตรียมของกางทาร์ปบังแดดกันก่อนเลย และด้วยแดดค่อนข้างแรงอยู่ เราเลยพักกินน้ำกันค่อนข้างบ่อยมาก
ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังใหม่
ส่วนพี่เม่น ก็เล่าให้ฟังว่า
บ้านหลังใหม่บ้านหลังใหม่
ตอนที่พี่เข้ามาเขาเจอหมอกแบบหลอมแหลม
หมอกมันไม่ได้แบบเป็นทะเลหมอกอะเราจะเห็นหมอกกับลำไรไกลๆตรงยอดเขานู่นน่ะแค่นั้นเอง
หลอมแหลมเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
หมอกหลอมแหลม
ทำเอาพี่เม่นไปต่อไม่ถูกเลยครับ กับคำว่าหมอกหลอมแหลมนี้
โชว์ของหน่อยละ
โชคยังดีที่ณเวลานี้คือมีลมพัดมาตลอด ทำให้การนั่งหลบแดด ถือว่าโอเคอยู่ครับ จะห่วงก็แต่คืนนี้ว่าอากาศจะเป็นยังไง สำหรับลานนี้ ราคาต่อหัวคนละ200 บาท สิ่งอำนวยความสะดวกมีให้ครบ พร้อมกับวิวตรงหน้าที่สวยงามแบบนี้
โอ้ sniper ไอ้เหี้ย
ตอนแรก ผมคิดว่ามีกลุ่มเราเพียงกลุ่มเดียวในวันนี้ ถามไปถามมาเจ้าของลานบอกว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ด้านบน เขามากันจะ4 วันแล้ว แนะนำเลยครับ ถ้ามีเวลา
เฮ้ย
ขอให้มาลองที่นี่สักครั้งจริงๆ
เฮ้ยพี่คมแล้วมั้งลองดูดิ
เออดูดนิ้วจนอุกดิเหี้ย
นั่งไปนั่งมาจนรู้สึกว่าแดดเริ่มซา แล้วก็กางเต็นท์ทันที
ได้
และเต็นท์ของผม ก็เกือบได้กลิ้งลงไปด้านล่างแล้ว ด้วยสภาพลมแบบนี้ผมเลยต้องยึดสมอบกให้แน่นหน่อย เพราะเช้ามา ไม่อยากเห็นตัวเองลงไปนอนอยู่ข้างล่าง
กินแค่แคมป์นะครับผมไม่ได้หิ้วไป
เอาแค่พอกินพอแล้วครับ
แค่พอกินขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ผมจะมาเที่ยวบ่อยๆจะมากินสับปะรดให้หมดเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณป้าครับขอบคุณมากครับ
แถมยังมีคุณป้าใจดี ตัดสับปะรด มาให้แคมป์ของเราอีกด้วย ถือว่าคืนนี้เรามีผลไม้ไว้ย่อยมื้อดึกแล้วครับ
อูมามิ
ใส่หลายแซ่บหลาย
จนมาถึงมื้อเย็นเราก็เริ่มกันละ
เมนูไข่คน
ประเดิมด้วยเมนูไข่รวน
จากเชฟโหดกระทะหัก
คงไม่ต้องบอกนะครับว่าอร่อยได้ไง แล้วปลาเผาก็ตามมาติดๆ รอบแรกก็ย่างแบบสุกนอกไม่สุกใน รอบสองก็เลยต้องเช็คกันดีๆหน่อย ส่วนกุ้งแช่น้ำปลา คือเมนูทานเล่นครับ ถึงขั้นพี่เม่นต้องรีวิวให้เอง
เด้งกรอบ น้ำยำอ่ะทำดีมาก คือพริกเขียวๆรู้ว่าต้องเผ็ดแน่ เผ็ดนิดหน่อย
เหี้ย
อร่อยอุ้ยเหี้ยแต่ชักเผ็ดแล้วว่ะกินไม่ไหวอ่ะ
ส่วนเนื้อย่างกับหมูย่าง ต้องไม่พลาดอยู่แล้วครับ ถือว่าเป็นของคู่กันกับการมาตั้งแคมป์
ย่างเตาปิ้งย่างใช้ชีวิตแบบคันทรี่เปิดยุคแล้วมันก็รันไปเพลงยุค 80 70 เฉยเลย
และอากาศตอนนี้เห็นมีฝนมาไกลๆ ทำให้บรรยากาศคือชิลเข้าไปอีก จนมาถึงช่วงค่ำ อาหารที่เราเตรียมไว้ก็ค่อยๆทยอยหมดไปเรื่อยๆครับ
มากเกินไปอ่ะเขาก็จะย้อนไป
ต่างคนก็ต่างนั่งเล่นนั่งชิลกันไปเรื่อยเปื่อย
ว่าทำไม
อากาศถือว่าไม่ร้อนแล้วครับ ในตอนนี้ และอีกอย่างลมคือพัดตลอดทั้งคืนจริง และสับปะรดที่คุณป้าเอาให้ ก็กลายมาเป็นมื้อหลักในตอนดึกทันที รสชาติคือหวานฉ่ำกำลังดีเลยครับ
ไหมเดี๋ยวจะบอกให้ โอเค รีบเลย ให้ว่องเลย
แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยการร้องเพลงเล่นกีตาร์ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนอนในที่สุด
จะลองไขว่คว้าหาคำตอบ ฝันคงจริงสักครั้ง จะมีความรักให้เธออยากหาใครมาเปรียบเหมือน
เช้านี้ผมตื่นขึ้นมาเพื่อรับบรรยากาศสดชื่นในตอนเช้าอีกเช่นเคย ลมเย็นๆ วิวดีๆ แบบนี้ เรามักจะไม่ได้มีโอกาสพบเห็นบ่อยๆ และที่สำคัญไปกว่านั้น ปลายทางของการเดินทางในแต่ละครั้ง มันจะมีเสน่ห์ในแบบของมันที่แตกต่างกันออกไป อีกทั้งระหว่างทางก็เช่นกัน ถ้าเราประคองหรือดูแลกันมาไม่ดี ปลายทางก็อาจจะไร้ความหมายได้เช่นกัน ผมเชื่อแบบนั้นจริงๆ